ก็ให้เราลากนะครับ ลากการ์ดจอตรงนี้ ลากการ์ดจอขึ้นไปด้านบนครับ นี่นะครับ ลากแบบผมเลยครับ ลากเข้าไปปุ๊บ อ่า มันจะขึ้นแบบนี้ อ่า มันบอกว่า the card has been update นะครับ ก็คือให้เรากด start mining ได้เลยนะครับ กด start ปุ๊บแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ผมก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่กำลังติดตามช่อง YouTube ของ Upline เต้ทุกท่าน แล้วก็สวัสดีไปยังเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ที่สนใจในการหารายได้เสริมนะครับ ผ่านโลกอินเทอร์เน็ตนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมใครที่ยังไม่รู้จัก Upline เต้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ของ Upline เต้ไว้ด้วยนะครับ ช่องนี้นะครับผมจะแนะนำการหารายได้เสริมทุกรูปแบบนะครับ โอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ วิดีโอนี้นะครับผมจะมารีวิวเว็บหนึ่งที่นะครับขุดบิตคอยน์นะขุดบิตคอยน์ด้วย กำลังขุดกำลังเครื่องของเราจริงๆนะก็คือมันจะคำนวณ มันจะคำนวณให้เราว่ามือถือของเราคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ย สามารถอยู่ในเลเวลของการ์ดจอตัวไหนคือมันจะคำนวณให้เราแล้วมันจะเอาการ์ดตัวนั้นน่ะมามาให้เรากดเลือกเอออะไรประมาณนี้นะครับก็ อันดับแรกเลยผมจะขออนุญาตนะครับสอนสมัครสมาชิกก่อนอันดับแรกให้กดลิงก์ใต้วิดีโอนะพอกดลิงก์ใต้วิดีโอมันจะขึ้นแบบนี้ครับทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับผมพอเรากดมาปุ๊บมันจะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับพอขึ้นหน้าจอแบบนี้เสร็จแล้วให้เราวางเลข Bitcoin ของเราได้เลยนะครับวางเลขตรงนี้ครับตรง Enter your Bitcoin นะครับส่วนใครที่ยังไม่รู้จัก Bitcoin อ่าเลขบัญชี Bitcoin เอามาจากไหนเดี๋ยวผมจะวางลิงก์วิธีการสมัคร Bitcoin ให้นะครับก็กด Enter เข้าไปได้เลยครับ อ่ามันก็จะขึ้นนะครับ นี่มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับเราจะเลือกเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับโอเคนะครับทุกคน แล้วก็ อันดับแรกเลย นะครับมันจะขึ้นหน้าต่างมาปุ๊บให้เรากดปิดหน้าต่างไปได้เลยแล้วก็เลื่อนลงมาครับเลื่อนลงมานี่นะครับมันจะคำนวณให้เราแล้วนะครับผมว่า เครื่องของเรานะครับถ้าเปรียบเทียบกับ การขุดเนี่ยก็คือ จี ที เอ็กซ์ เก้าห้าศูนย์ นะครับก็ให้เราลากนะครับลากการ์ดจอตรงนี้ลากการ์ดจอขึ้นไปด้านบนครับ นี่นะครับลากแบบผมเลยครับลากเข้าไปปุ๊บอ่ามันจะขึ้นแบบนี้อ่ามันบอกว่า the card has been update นะครับก็คือให้เรากด start mining ได้เลยนะครับกด start ปุ๊บแบบนี้นะครับ นี่นะครับมันก็จะขึ้นตรงนี้ครับ อ่า มันจะขึ้นเนี่ย ตรงนี้เห็นไหมครับ อ่า เหมือน เหมือนมันกำลังโหลดอะครับ ทุกคนมันกำลังโหลด อ่า ก็คือเว็บตัวนี้นะครับผม ก็คือถ้าเราปิดเครื่องหรือเราไม่ได้ออนไลน์ มันก็จะหยุดขุดนะ คือมันจะไม่ได้ มันจะดึงทรัพยากรของเราไปขุดไม่ได้นะทุกคนนะ อ่า อันนี้ก็คือกึบกึบกึบ นี่นะครับ ได้มาประมาณ สิบ ซาโตชิ ก็คือไม่เยอะ แต่ก็ไม่ได้น้อยเกินไปนะครับทุกคน เราสามารถขุดได้ทั้งวันเลยนะครับ ขุดได้ไม่จำกัดเลยนะ ต่อวันเนี่ย ก็คือแล้วแต่ว่ามันจะได้ห้าหรือสองหรือสาม คือมันจะไม่ได้เยอะนะ คือมันจะได้น้อยแต่ไม่ใช่ว่าน้อยเกินไปนะ แต่ว่าเราสามารถขุดได้ทั้งวัน ส่วนเรื่องของการแนะนำนะครับ ถ้าเรากดไปหน้าอื่น มันจะตัดทันทีนะครับทุกคน เราต้องเอาไว้หน้านี้ เอ่อ หรือเราจะย่อหน้าต่างนี้ก็ได้ แต่ว่าเรา เราไปกดหน้าต่างอื่นมันก็จะหยุดนะ แต่ถ้าเราสลับไปเล่นเฟซ เล่น ไลน์ เล่น YouTube อย่างเงี้ย มันก็ยังขุดให้เรานะ อ่า ถ้าเราไม่ปิดเครื่อง หรือไม่ไปกดเมนูอื่นในเว็บไซต์ตรงนี้นะครับผม โอเคนะ ถ้าสมมติว่าผมกดไปเมนูอื่นมันจะหยุดนะ ทุกคนสังเกตนะครับ ผมกดไปที่ อ่า reference ตรงนี้นะครับ referral ตรงนี้ อ่า ตอนนี้มันหยุดขุดแล้วนะทุกคนนะ มันหยุดขุดแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจ อ่า เดี๋ยวลองดูก่อน นี่นะครับ มันหยุดขุดจริงๆด้วยครับ มันหยุดขุดนะ แต่ถ้าเรานะครับ สลับหน้าจอไปเล่นที่อื่น มันจะไม่หยุดนะ แต่ถ้าเราไปกดเมนูอื่นมันจะหยุด นี่นะครับ <clears throat> ลิงก์แนะนำของเราจะอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ referral link นะครับ ก็คือเราสามารถนะครับ แนะนำเพื่อนนะ เราจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากเพื่อนนะครับ โอเคนะ สมมุติว่าเพื่อนได้ หนึ่งร้อย ซาโตชิ เราก็ได้ ห้า ซาโตชิ อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เน้นย้ำด้วยนะครับ ลิงก์ของเรานะครับ ที่เราแนะนำเพื่อนเนี่ย เรามีอายุแค่ สิบ วัน อ่า อันนี้ก็คือว่า ลิงก์ของเราเนี่ยมีอายุแค่ สิบ วันเท่านั้น ดังนั้นใครที่จะแนะนำเพื่อนต้องแนะนำภายใน สิบ วันเท่านั้นนะ ก็คือได้เพื่อนมาเท่าไหร่ก็คือได้เท่านั้น มันเหมือนกับว่ามันไม่ได้จ่ายเยอะเกินไปทุกคน เหมือนกับว่า สิบ วันเนี่ยคุณต้อง ต้องขยันจริงๆ ขยันหาเพื่อน เพื่อที่จะรับค่าคอมมิชชั่น ก็คือผมมองว่ามันเป็นอะไรที่แบบ เอ่อ เขาไม่ได้แบบรับภาระเกินไปนะครับ แล้วก็มันเป็นอะไรที่ balance กันนะทุกคน ก็คือ balance ก็คือ เอ่อ ในส่วนของการหาค่าแนะนำเนี่ย ก็คือมีจำนวนจำกัดก็คือแค่ สิบ วัน นอกนั้นก็คือคุณหาไม่ได้แล้วนะครับ ทุกคนประมาณนี้นะครับ แล้วก็การถอนเงินขั้นต่ำนะครับ ก็อาจจะสูงหน่อยนะ แต่ว่ามันจ่ายจริงนะ ทุกคน มันจ่ายจริงเพราะว่าเมื่อกี้ผมก็เข้าไปดูใน อ่า transaction ใน บล็อกเชนนะ มันมีจริงนะ มันถอนจริงนะครับทุกคน เออ แต่ว่าในเรื่องของการตั้งค่า payment setting อะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ setting ตรงนี้นะครับ ก็จะ อ่า เป็นการ อ่ามีรหัส security code ด้วยก็คือ Google เอ่ออะไรเนี่ย Google ที่เกี่ยวกับ security อะครับทุกคนก็คือมันเป็นการเข้ารหัส สอง ชั้นนะครับ ก็คือมันมันโอเคมากในเรื่องด้านความปลอดภัยนะครับ ทุกคนโอเคนะ ใครที่จะตั้งค่าอีเมลก็กรอกอีเมลตรงนี้ แล้วก็กดอัปเดตปุ๊บนะครับ แล้วก็ใครที่จะ เลือกการเข้ารหัส สอง ชั้นก็เลือกตรงนี้นะครับ Google เนี่ย Author Author เอ่อ Indicator อะไรสักอย่างนี่แหละเออ Indicator เออ Indicator อะไรประมาณนี้เนาะก็อ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยนะครับ อืม โอเคนะครับทุกคนอ่าแล้วก็ในส่วนของใครที่ เมนู Market ตรงนี้นะครับ Market ตรงนี้จะเป็นการ ซื้อนะครับ ซื้อการ์ดจอเพิ่ม ใครไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็คือขุดไปเรื่อยๆนะครับ ขุดไปเรื่อยๆนะครับ ใช้การ์ดจอปกติของเรา แล้วก็คุณไม่สามารถข้ามเลเวลได้ เลเวลหนึ่งก็คือการซื้อ จี ที เอ็กซ์ เก้าห้าศูนย์ หนึ่งเครื่อง แล้วมันก็จะปลดล็อกให้เราซื้อเลเวลสองนะครับ ซื้อเลเวลสามเลเวลสี่เลเวลห้าเลเวลหกเลเวลแปดอันนี้ก็คือผมยังไม่ได้แนะนำให้ให้ซื้อนะครับ ก็คือขุดฟรีไปก่อนนะทุกคนนะ โอเคนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ของ Upline เต้ไว้ด้วยนะครับวิดีโอหน้าจะได้ไม่พลาดเกี่ยวกับงานออนไลน์ใหม่ๆ อะไรประมาณนี้นะครับเนาะ โอเค ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ